สวัสดีค่ะ รายการเที่ยวทั่วไทยวันนี้พบกับซาร่าค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแหล่งใหม่ของจังหวัดสระแก้ว ที่นี่ละลุค่ะ แต่จะมีความสวยงามอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ละลุ เป็นภาษาเขมร แปลว่าทะลุ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่มีพื้นที่กว้างกว่า สองพัน ไร่ ละลุเกิดจากน้ำฝนกัดเซาะ ยุบตัวหรือพังทลายของหน้าดิน เนื่องจากสภาพดินแข็งจะคงอยู่ไม่ยุบตัว เมื่อถูกลมกัดกร่อนจึงมีลักษณะเป็นรูปต่างๆ มองเห็นคล้ายกำแพงเมือง หน้าผา บ้างมีลักษณะเป็นแท่งๆ จึงทำให้ละลุมีความสวยงามและแปลกตาแตกต่างตามจินตนาการของแต่ละคน ซึ่งในทุกๆปี ละลุจะเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆ ตามแต่ลมและฝนช่วยกันตกแต่งชั้นดิน และในบางพื้นที่ที่จะมีละลุที่เกิดอยู่กลางพื้นที่ทำนาของชาวบ้าน ซึ่งเป็นสีน้ำตาลทองของละลุตัดกับสีเขียวสดของต้นข้าว เป็นสิ่งที่สวยงามมาก สวยจนได้รับขนานนามว่าเป็นแกรนด์แคนยอนของเมืองไทยเลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะ ใครจะรู้ล่ะคะว่าจากดินที่ไร้ค่านี้ จะกลายมาเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ค่ะ อย่าลืมหาเวลามาเที่ยวกันนะคะ แล้ววันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้ว เที่ยวทั่วไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ